แล้วก็ สถาปนา ขึ้นเป็นนายแม่ ช็อตแบบตาแตก
Antipodium.
แล้วก็ตาย มาร่วมวงด้วย เราต้องเป็นสักขีพยานรอบนอก ของดีต้องบอกต่อ กับเซตการผ่านด่านป่าแดง ที่เรียกได้ว่า ชิลมาก ชิลจนงงเอง โดยเซตที่เราจะเอามาวันนี้ ก็ได้มาจากในกลุ่มของ Harry Potter Magic Awakened Community อ่ะ ซึ่ง deck ที่เราจะเอามานั้นเป็นของคุณ August Timway อ่ะ ของคุณ August Timway ตามนี้เลย นี่คือเราเอาของเขามาเล่นเลย เราไปเล่นเองคือชิลมาก จนต้องเอามาบอกต่อว่า เฮ้ย ป่าครั้งนี้มันง่าย มันง่ายจริงๆ มันง่ายจนงงว่าแบบ เฮ้ย ครั้งที่แล้วยังเลือดตาแทบกระเด็นอยู่เลย ตานี้คือแบบนั่งจิบชาเบาๆ เป็นยังไง ไปดูเอา มาจ้ะ ความโกงความโกงคือมันโอ้โห ซึ่งเสร็จก็ตามนี้ มีงูของเขาจะใส่เป็น เอ่อ ของศาสตราจารย์สเนปที่เป็นเด้งเด้งเด้งไปเด้งมาเด้งไปเด้งมา ซึ่งเราไม่มีบวกสอง เพราะงั้นเราไม่ใส่ อ่ะ เราได้คูซิโอมาแทน เราก็เอาเอาคูซิโอ นี่ Stupefy ไม่ใช่ Cigarette ตามนั้น <laughs> เด็กประมาณนี้ สมาธิการเล่นก็
Something growling up ahead,
ชิล
but I can't see around this huge rock.
เข้ามาด่านหมาน้อยก่อนเลย
Monster
หมาน้อยสามหัว
breathing.
อัญเชิญมาจ้ะ
Antipodian Outlaw.
I've always fancied my... All right, everyone.
ไปจ้ะ
We're in this together now.
Nebulous.
ชิล
Inflated snowballs. Stack of monster book of monsters.
อืมกัดหัวมันลูก
That's not how you play Wizard's Chess.
Monsters.
เฮ้ยเดย์เดย์ไม่ต้องสาธยายอะไร
Thunderstorm.
เด็กชิล
Expulsive. Dipla.
ชิลแต่ชิล
Nebulous. Ashwinders. Incendio.
ออกมาละ
Snowballs.
อืม แรกๆเหมือนจะแบบทรหดนะ แต่ไม่ ก็เล่นได้ปกติเลย แล้วยิ่งตอนที่เราได้ summon แบบอีกครั้งหนึ่งมานี่คือแบบ โอ้โห โอ พี สุด เอ็ม วี พี เลยก็ว่าได้ นี่ จีไป ยาวๆ ยาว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  อืม ของเขาดี เรียบร้อย ส่วนอันนี้ก็เอาเป็นอันนี้จ้ะ Recover กับ Summoner แล้วก็ ไปจ้ะ
Are we near the lake? Ugh, smells like rotting fish up ahead.
ส่วนตอนนี้ไม่ต้องรีบปล่อยรอ เราจะรอเซตที่สองแล้วก็ปล่อยรอนไป เพื่อความคุ้มค่าจุใจ มาแล้ว
All right, everyone.
ปล่อยจ้ะ
We're in this together now.
มันก่อนมันก่อนมันก่อน แล้วพอเขารวบตึงปุ๊บ คูซีโอ
Incendio!
เพิ่มแบบจุกจุก อืม จีตัวเดียวแบบสดๆ จบ พลาดอีกแล้ว ชิลมาก แล้วก็เลือกอันนี้ ซัมมอน ไม่เอาจ้ะ
Something just slithered past
มาเอาของต่อ
and into the clearing up ahead.
ด้านนี้ คิดว่าอัญเชิญพวกที่เป็นตัวลอยน่าจะ work ที่สุด
I'm always fast. All right, everyone.
อัญเชิญมาจ้ะ
We're in this together now.
เชิญพวกภาคพื้นดินนี่จะโดน burn น่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อืม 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 จบแล้วปะเนี่ย
Incendio!
จบแล้วปะเนี่ย <laughs> อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ส่วนอันนี้ได้ทั้งคู่ เลือกอันไหนก็ได้หนึ่งอย่าง ส่วนเราเลือกเป็นอันนี้ เอามาฮิลด้วย แล้วก็เพิ่ม Attack
Is that a howl up ahead?
มาต่อกับด่านสิงโต อยู่ตัวอะไรก็ไม่รู้ ด่านนี้ก็เหมือนกัน ในมุมมองเราคิดว่าอัญเชิญพวกที่บินได้ดีกว่าเพื่อไม่ให้โดนพิษ
Inflatus!
ป้าจ้ะ
Like we work together. All right, everyone.
มันเชิญมาเลย จ้ะ
We're in this together now.
Thunderstorm จ้ะ
Incendio!
อ่า
That's not how you play wizard chess.
มี เขี้ยวอยู่ใกล้ๆก็ช่วยระเบิดหน่อย เออ ระเบิดรอนเราไปด้วยประเดี๋ยว จะเลิกแอ
Inflatus! Staff of Monster Book of Monsters!
บึ๊บ เอ้ย อืม บอกโคลนมาละ
Antipodean Oaklong! Incendio!
อุ้ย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 ซึ่งมังกรไม่มีผลจ้ะ มังกรคือชิล
Glacius! Ashwinder! Up the Stupefy!
อยากทำอะไรก็ทำ Thunderstorm ชิลมากนี่คือชิลมากๆชิลจนแบบไม่รู้จะสาธยายอะไรแล้ววะ ระเบิดเป็นหมู่โดนเพื่อนไปด้วย
Stock of monster book of monsters.
Monster Monster
Ashwinder.
อ้าวโดน fear โดน fear ว้ายโดน fear ว้าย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  นี่แหละคือสาเหตุของการเอานกมา มัน fear จบ <laughs> คุณพี่เกินไป คุณพี่เอ่อยูกุสทิมยูกุสทิมเวย์อ่านชื่อถูกไหมอ่ะก็ตามนี้จ้ะอ่า
I'm beat. Perhaps that spot over there would be a safe place to rest.
ของเขาดี เติมเลือดสักหน่อย นั่งจิบหน้ากองไฟแล้ว เราก็ไปลุย
Is that someone standing in the distance?
บอสจ้ะ อืมยูนิคอร์นเนี่ยที่จริงเขาอาจจะรักษาก็ได้เออ ไม่อยากมองในแง่ร้าย <laughs> แล้วแบบเฮ้ยผู้บุกรุกมาเราคือผู้บุกรุกเองหรือเปล่า แต่เขาก็จะวับมาหาเราเออ
Antipodian Otomai.
อ่านี่นี่วงวงนี้เมื่อเราใช้ summon มันจะ summon อีกรอบหนึ่ง นี่จ้ะสามตัว เออเออ
Whooper!
กูเปอร์จ้ะกูเปอร์ นี่อันนั้นแรงมากที่ปัดปัดเมื่อกี้แรงมาก
I'm always fine. All right, everyone. We're in this together now.
ปัดปัดเมื่อกี้แรงมาก เนี่ยปัดแรงมาก
Me, good luck.
Oppugno!
โอเคไปทางนั้นเนาะ
Stock of Monster Book of Monsters.
บุ๊กจ้ะบุ๊กบุ๊กเก็บ stack แบบ over overpower มา
Antipodian Otomai.
ทีนี้ก็ได้เวลาจิบของจริง เพราะมันจะ snowball แล้ว
Thunderstorm!
เอาใช้ทำไม ทำไมทำไมไม่ใช้ summon อืม อืม ซูเปอร์จ้ะ อืม อืม แล้วต่อไปก็จะได้เห็นความบันเทิงกันแล้ว โอ้ ทีนี้มันจะ snowball แบบอลังการ
Stock of Monster Book of Monsters.
stat เราจะขึ้นแบบ อู้หูแบบอู้หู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  แบบนั้นเลย
Antipodian Otomai.
เอาเอาอย่าไปจีเออออกมาได้ออกมาก่อน
Oppugno! Ashwinder.
อืม
Whooper!
ซูเปอร์จ้ะ
Nebulous. Stupefy!
อืม
Incendio. Expulso!
เรื่อยๆจ้ะเรื่อยๆ
Inflatus!
Antipodean
อืม ลงมาจะลงมา อืม ลงมาจะ
Nebulous Monster Book. Stack of Monster Book of Monsters.
ระบุระบุ
Stand back.
Stand back.
Ashwinder.
อืม อืม ล้อมวงกันละทีเนี้ย อืม ประเพณีงานบุญบั้งไฟ
Thunderstorm.
ล้อมวงกันพูดคุยสังสรรค์เฮฮาปาจิงโก ซุปเปอร์จ้ะ ดูซะแตะแบบแต่นี่เต็มแล้ว อืม ดู เออ เอา เอา แต่ไม่เป็นไร เรามีเติม เออ ของเราไม่เคยขาดมือที่จะแตะ
Antipodean
ของเราไม่เคยขาดมืออยู่แล้ว
Ashwinder. Nebulous.
อืม หลบสักหน่อยละกัน มันต้องหลบแบบไม่ใช่หลบสักหน่อย ต้องหลบ อ่าไปยืนไปยืน อืม อืม สแตทแบบอะไรกันครับหน้า สแตทแบบขึ้นแบบอะไรกันครับหน้า หลบหน่อย เออ
Incendio.
เต็ม ได้เวลาสังสรรค์กันอีกรอบ แต่ทำไมเราจะตายวะ
Inflatus. Antipodean
ถ้าวางถ้ายืนดีๆมันไม่เป็นแบบนี้นะบอกไว้ก่อนภาพ เออ <laughs> เดี๋ยวมีตอนที่ชิลมาให้ดู ทำไมตอนนี้มันไม่ชิล ตอนที่แบบยืนกันเป็นลำวงเด้าดาวอะไรเงี้ย อืม อืม
Incendio.
อืม จะโดนระเบิดจะปะระเบิดพลังคอสโมปะเนี่ย นี่ไงระเบิดพลังคอสโม <laughs> เออ ตอนถ่ายแล้วมัน อืม บันเทิงจริง
Antipodean Ashwinder.
ไปจ้า
Nebula. Expulso. Ventus. Apante. Nebulous. Stack of Monster Book of Monsters.
กัดหัวมัน กัดหัวมันยังเบลอ นี่ รอบนอก นี่ ข่าวสาร
Incendio.
บูม
Woofer.
ซูเปอร์ ซูเปอร์ เฮก จบ คิดว่าถ้าเฟลขนาดนี้ หมายถึงว่าจะสื่อสิ่งที่เขาให้ดู เดี๋ยวจะขึ้นคลิปมาให้ดูว่าคลิปที่ชิลมันเป็นยังไง เราเป็นมือใหม่ของสายนี้ แต่อยากจะรีบมาแชร์ให้เขาดูกันแบบรวดเร็วว่า โอ้ ของดี เอาไปเล่นเซตนี้ของเขาดี ก็จบกันไปสำหรับคลิปลงป่าแดง อันที่หก อันที่หก อะไร ป่ารอบที่หก สเปลบุ๊ก ห้าสิบสาม ก็ผ่านได้แล้ว ไม่จำเป็นต้องมีเยอะ ห้าสิบ ก็ผ่านได้ ต่ำกว่านั้นไม่รู้ ไม่รู้เล่นได้หรือเปล่า เพราะขั้นห้าก็ต้องห้าสิบแล้ว นี่ขั้นหก เขาแนะนำว่าหกสิบ แต่เราห้าสิบสาม เราก็ผ่านแล้วคิดดู เออ เอาไปเล่น แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า See you บ๊ายบาย ตายแล้ว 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 ตายแล้ว
Antipodium Pokemon.
แอมโพเดียม ซัมมอนสองตัว
Inflate.
ของดีที่คุณต้องมี โอ้
Experitus.
นี่ อ้าว ยังไม่เต็ม <laughs> ยังไม่เต็ม
Staff of Monster Book of Monsters.
นี่ บุ๊กแบบเพิ่มอีกหนึ่งตัว
Incendio. Ashwinder.
งูไฟ แล้วก็สถาปนาขึ้นเป็นนายแม่ ช็อตแบบตาแตก
Antipodium
แล้วก็ตา
Wooper.
อืม ไปกัดหัวมันลูก
Thunderstorm.
ชาร์จ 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 เต็มแบบสปีดโบ๊ท โอ้โห เลิศอะ
Incendio.
คนที่ทำขึ้นมานี่มันเลิศนะ มาร่วมวงด้วย เราต้องเป็นสักขีพยานรอบนอก เดี๋ยวๆๆออกมาข้างนอก ออกมาข้างนอก
Ashwinder.
เอาตันตันแล้ว ตันแล้ว เอ้ย เอ้ย ลำวงในวงดาวดาว <laughs> เรียบร้อย โอ้ย ของเขาดี เลิศ